นี่นะมันจะไปฉายเห็นว่าเราตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม นี่ หนีไม่พ้นเพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่เราทำ อย่างไม่รู้ยังไม่ถูกหลักวิชาแต่ไปผิดกฎแห่งกรรมเข้าแม้ไม่ผิดกฎหมาย ก็ไปมหานรกได้ อย่าสึกเลยจ้ะ นี่เพราะกำลังมีความสุขมาก สุขกว่าที่เคยเป็น ไปอับจงไปเป็นสมภารเสียเถิด แต่ก่อนไปนี่นะเรียนเพิ่มเติม พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราท่านเห็น การล่วงหน้า ว่าในอนาคต วัดร้างจะเกิดขึ้นเยอะ แล้วก็จะมีพุทธบุตรผู้มีบุญ มาช่วยกัน ฟื้นฟู วัดร้างให้เป็นวัดรุ่ง พุทธบุตรผู้มีบุญผู้เป็นสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะมาเป็นสมภาร ท่านจึงเตรียมคู่มือสมภารไว้ให้เนี่ย นี่นี่ คู่มือสมภารนะจ๊ะ นี่ คู่มือสมภาร นี่ นี่นะจ๊ะ นอกเหนือจาก การ ศึกษา จากทางการคณะสงฆ์แล้ว อันนี้คือ สิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้ที่ จะมา เป็นสมภาร นี่นะจ๊ะ โปรดจำหนังสือเล่มนี้ดีนะ ในนั้นในสารบาน สำหรับผู้ที่จะไปเป็นสมภาร ที่จะรับภาระ ตัวเองให้เดินทางไปสู่วัตถุประสงค์ ของการมาบวชคือทำพระนิพพานให้แจ้ง สลัดตนให้พ้นทุกข์และยังต้องไปโปรด ญาติโยมด้วย ไปเป็นแสงสว่างต่อเพื่อนมนุษย์ จะต้องศึกษา เรียงกันไปตามลำดับดังนี้คือ เริ่มตั้งแต่ เรียนรู้เรื่องวิธีทำสมาธิ วิธีนั่งยังไง ถึงจะเหมือนกับ พระธรรมกายในตัว ฐานที่ตั้งของจิตนี่นะจ๊ะ ว่ามีกี่ฐานเจ็ดฐานยังไงเนี่ย แล้วก็วิธีทำให้เห็นธรรมกาย วิธีเข้าถึง วิธีเข้าฌานสมาบัติเบื้องต้น เราได้ยินคำว่าฌานสมาบัติมาบ่อย วิธีพิจารณาอริยสัจสี่ วิธีเข้าถึงธรรมกายในธรรมกาย วิธีเข้านิพพานเป็นอ้าวหนักเข้าไปอีกแล้ว คือระหว่างมีชีวิตอยู่เนี่ย เข้านิพพาน นิพพานที่ยังมีกายมนุษย์หยาบอยู่ วิธีเดินสมาบัติในกสิณเพื่อตรวจดูภพต่างๆอ่านี่สมภารจะต้องเรียนรู้ วิธีเดินสมาบัติในกสิณเพื่อตรวจดูภพภูมิต่างๆนี่นะ เออภพสามที่พาโลกันเนี่ย กามภพรูปภพอรูปภพ นรกสี่ร้อยห้าสิบหกขุม นี่เนาะ โลกันอย่างนี้เป็นต้น วิธีระลึกชาติ นี่สมภารต้องศึกษาต้องศึกษา นี่ผู้ที่จะไปเป็นสมภารวัดร้างนะ ที่จะฟื้นฟูให้รุ่งนะ วิธีตรวจดูภพสามนิพพานโลกันอ้าวนี่ นี่พระเดชคุณหลวงปู่ท่าน บอกโน้ตฮาวไว้เลย อยากเรียนไหม วิธีเข้ากายสุดหยาบกายสุดละเอียดเอาหนักเข้าไปอีก นี่กายสุดหยาบเป็นยังไงสุดละเอียดเป็นยังไง แล้วก็วิธีนับกายสุดหยาบกายสุดละเอียดอ่ามีกี่กาย นี่นี่ นี่เฉพาะสมภารนะ ลองสมภารก็ศึกษาได้ ผู้ช่วยอะไรเงี้ยได้ นี่เนาะ วิธีขยายดวงเห็นดวงจำดวงคิดดวงรู้ ที่รวมแล้วก็เรียกว่าดวงใจ นี่เนาะ วิธีทำอายตนะให้เป็นทิพย์ ในธรรม ตา หูจมูกลิ้นกายใจนี่ ให้เป็นทิพย์ นี่ หลวงปู่ท่านสอนตาทิพย์หูทิพย์อะไรทิพย์ทิพย์ อย่างนี้ไง นี่เนาะนี่นี่สารบัญยังไม่จบนะเอาอีกไหม วิธีตรวจดูดวงบุญดวงบาปดวงไม่บุญไม่บาป ดวงบุญเป็นยังไงเราทำบุญไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง ไอ้ที่ว่าบุญบุญน่ะที่ว่ามีบุญน่ะ มันมีอย่างไรลักษณะเป็นยังไงมันก็ต้องไปเห็น บุญ เป็นยังไง และจะส่งผลไปเป็นอย่างไรอีก นี่ไง ดวงบาป ที่เราว่าบาปบุญไม่มีอะไรนรกสวรรค์ไม่มี มาศึกษาซะ สมภารเนี่ยจะต้องสอน นี่สมภารเนี่ยไม่ได้สอนเลยแค่สอนเนี่ยหยุดอย่างเดียวยังไม่ค่อยจะหยุดเลย สมภารเนี่ยอยากจะสอนอย่างนี้เนี่ยพระหลวงปู่ท่านมอบหมาย ให้ทุกๆสมภาร ดวงบุญดวงบาปแล้วดวงไม่บุญไม่บาปหรอเป็นอย่างไรอ่านี่ละจ้านี่นี่ นี่เนาะเออ บุญก็ไปทำกรรมก็ไปสร้างอะไรอย่างนี้ไง นึกออกไหม วิธีตรวจบารมี ว่าบารมีสิบทัศของเรานี้บริบูรณ์ไหม นี่ไปแค่ไหนแล้ว ที่ ในระดับที่บารมีสิบทัศแล้วทำให้ บรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ย จะต้องมีลักษณะอย่างไร ทั้งทานบารมีศีลเนกขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี สิบทัศนั่นเหรอ ที่เราทำมาทำทานก็ดีรักษาศีลก็ดี ทำไปแล้วมันไปไปไปเป็นยังไง มีลักษณะอย่างไร ทำแล้วมันไปอยู่ที่ไหนอ่ะ เออเต็มหรือยัง เต็มแล้วหรือยัง ทำทานเต็มแล้วหรือยัง
อ่ายังครับ
<laughs>
ยังไม่เต็ม
เออ
สิบหกวัน
อีกสิบหกวันนะ เต็มแผ่นแล้วหรือยังเออนี่นะเต็มห้องแล้วหรือยัง เต็มชั้นหรือยัง
ครับ
เออนี่นะอย่างน้อยเต็มกองหรือยัง
สา
ถ้าเต็มแล้วมันไปเป็นดวงยังไงเออ และดวงบุญขนาดนี้มันจะส่งผลใน เมื่อเวลาบุญส่งผลเป็นอย่างไร
ครับ
มันต้องเป็นภาพเป็นเรื่องเป็นราวได้ เห็นได้น่ะก็วิธีตรวจแปลว่าต้องเห็น นี่นะ แล้วก็อันนี้ยังไม่จบเลย
ครับ
เอาเอาไหมจ๊ะ
เอาอีกครับ
วิธีเข้านิพพานเป็นอ่าตอนเรามีชีวิตอยู่เนี่ยจะเข้านิพพานอย่างไร ที่ยังไม่ตาย
ครับ
จะได้ไปรู้จัก อารมณ์ของพระนิพพานเป็นอย่างไร แล้วก็นิพพานตาย
โอ้
ที่ดับขันธปรินิพพาน นี่กายหยาบดับหลุดไปแล้วก็ ไปเข้าตรงนั้นน่ะ เป็นอย่างไร สอนวิธีเข้า สมภารต้องศึกษา จะเข้ายังไง เออนี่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 นะ ทำไมพระอนุรุทธะ ท่านจึงเห็น และบอกได้ว่าตอนนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ยังไม่ได้ ดับขันธปรินิพพาน ตอนนี้เข้าไปเรียบร้อย
อ่า
และเสียงโฮ
โอ้
ก็เกิดขึ้นเลย นี่เนาะ ยังไม่จบจ้ะสมภารต้องศึกษาเพิ่มอีก
ครับผม
วิชาเบตเตเล็ต
ครับ
ตรวจกายสิทธิ์ในดวงแก้วเออ นี่ไง
โอ้โห
เช่นดวงแก้วคุณยายที่ให้ไปเนี่ย มันเป็นเรือนเปล่าๆหรือว่าเรือนนั้นมีกายอยู่เออและกายนั้นมีลักษณะอย่างไร
โอ้
อยู่ในอริยบทไหน
อืม
และทำอะไรได้บ้าง
โอ้
แล้วเวลาลำพึงผ่านตรงเนี้ย เขาได้ยินแล้วเขาสับสนไหมเออหรือมีความรู้สึกนึกคิดอย่างไร เออต่อผู้ที่ลำพึงเออลำพึงลำพันกันนะ รำคาญไหม
อ่า
เออที่เขาลำพึงนะ อ่าอารมณ์เหมือนกันนะ คาญหรือพึงเอออย่างนี้นะสับสนไหม นี่ไงสมภารต้องไปตรวจ เรา เรียนรู้มาว่า คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรา เรามีพี่เลี้ยงมีน้องเลี้ยงมีนู่นมีนี่เลี้ยงคนโน้นเลี้ยงคนนี้เลี้ยง แต่ผู้เลี้ยงจริงๆนั้นเป็นอย่างไรเออ ท่านสมภารต้องศึกษานะ นี่ และในเล่มนี้ยังมีประวัติย่อของพระเดชพระคุณ หลวงปู่พระผู้ปราบมารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ประวัติย่อของคุณยายอาจารย์มหารัตนบสิกาอาจารย์ขนนกยูง เนี่ยย่อๆหนังสือเป็นเล่มอย่างนี้ นี่เนาะดูอีกทีหนึ่ง คืนนี้จะได้หลับฝันไป นี่นะอ่าอ่าอ่าใช่อย่างนี้แหละ นี่จ้ะ นี่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่สึกดีแล้ว
สา
ที่บอกไม่อยากสึกเลย อันนี้เห็นด้วย อนุโมทนาและอนุมัติด้วยสาธุนี่เนาะ อนุมัติและอนุโมทนา ไม่อยากสึกเลย อยากบวชไปเรื่อยๆสาธุ เติมอีกคำหนึ่งสองคำจนตายเออ อย่างนี้เนาะ แม้ลืมตาแล้วก็จะตั้งสติให้ดี ไม่ว่าจะเดินไปไหน หรือทำอะไร ก็จะมีองค์พระอยู่ในใจเสมอสาธุนี่บวชสองชั้นนี่ไหมจ๊ะนี่เนาะ สองชั้นแล้ว นี่ไง ทำให้จิตใจสบายปลอดโปร่งมีความสุขที่สุดเลยครับ
สา
สาธุโอ ถ้าหากมวลมนุษยชาติทุกคนในโลกพูดว่าผมมีความสุขที่สุดในโลกเลยสบายปลอดโปร่ง